สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่นตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่า งบน้อยเล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่บอกไว้ก่อน นี่ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการวิธีการเล่นแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะผมจะนำเสนอการเล่นตัวละคร ที่จะมุ่งเน้นสำหรับคนที่มีงบจำกัด และต้องการวิธีการเล่นแบบเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครที่มาจากเกม Zenless Zone Zero Evelyn ครับ สำหรับ disc นะครับเซตสี่ชิ้น ส่วนตัวผมแนะนำ Woodpecker เพราะเป็นเซตที่ค่อนข้างใช้งานง่าย ส่วนเซตสองชิ้นก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับ เอ ที เค cri damage โบนัสไฟ ช่องที่ สี่ เนี่ย ไม่ cri rate ก็ cri dam ครับ ช่องที่ ห้า โบนัสไฟ และช่องที่ หก เป็น เอ ที เค ครับ W Engine หากไม่มีประจำตัว ก็สามารถหยิบ The Brimstone มาใช้ได้ แต่สำหรับชิ้นนี้ที่ได้ฟรีจากอีเวนต์เนี่ย อันนี้โอเคมาก เพราะเป็นอาวุธที่ให้ cri rate ปั้น stat ง่าย แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆ Starlight Engine ก็พอได้ครับ การอัพ skill ให้อัพ core skill ก่อน ต่อมาก็อัพ skill ต่อเนื่อง จากนั้นก็ไปโจมตีปกติพร้อมๆกับ skill EX สุดท้ายก็อัพการหลบหลีกและ skill support ทีหลัง ในเรื่องการจัดทีม ทีมของ Evelyn สำหรับสายงบน้อย ก็จะเป็นทีมที่ใส่โคเลดาและลูซี่สำหรับตัวโคเลดาหากเรากด skill EX โดนมอนหนึ่งครั้ง จะทำให้ตอนมอนล้มเนี่ยโดน damage จาก chain attack แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าโดน สอง ครั้งก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และด้วยความที่ Evelyn เป็นตัวที่เล่นกับการ chain attack อยู่แล้วโคเลดาเลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากตัวหนึ่งสำหรับสายงบน้อยสำหรับลูซี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ buff เอ ที เค support rank A ประจำบ้านเล่นง่ายและเป็นธาตุไฟเหมือนกันด้วย ถ้าคุณมีเอสตาเหยาใส่เลยครับเขาสร้างมาให้คู่กัน เพราะการมีเอสตาเหยาจะทำให้ Evelyn สามารถ chain attack ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งจากท่าไม้ตายของแอสตาเหยานางเลยเป็น the best ของ Evelyn ซีซ่าก็ใส่ได้ครับ จากที่ผมลองมา ไม่ว่าจะเอานางไปเล่นในตำแหน่ง stun หรือตำแหน่ง support ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่เลย แต่ถ้าหากคุณไม่มีตัวจริงๆแอนวี่นิโคก็พอใช้ได้ครับ แต่ถ้าคุณมีตัวละครที่กล่าวไปก่อนหน้านี้อยู่บ้าง ทีมนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ วิธีการเล่น Evelyn สำหรับทีมงบน้อย โดยในทีมนี้จะประกอบไปด้วย Evelyn โคเลดาและลูซี่ โดยเริ่มมาก็เก็บ stack ให้ได้ครบสาม stack แล้วเติมเกจให้เต็มก่อน โดยระหว่างนั้นก็พยายามสลับให้โคเลดากด skill EX ให้โดนมอนสักหนึ่งครั้ง แล้วค่อยกลับไป Evelyn ต่อ พยายามดูเกจ stun ของมอนให้ดี พอมอนใกล้จะล้มแล้วให้สลับโคเลดามากด skill EX เพื่อล้มมอน การทำแบบนี้จะทำให้มอนโดน damage จาก chain attack แรงขึ้นเต็มๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จาก passive ทีมของโคเลดาแล้วจะเป็นการเลี้ยงให้มอนไม่ล้มเร็วเกินไปด้วย หรือจะใช้ลูซี่กด skill EX ในการล้มมอนก็ดีครับ Evelyn จะได้ buff เอ ที เค ตอนเข้า chain attack ด้วย แต่ต้องอย่าลืมให้โคเลดากด skill EX ให้ครบ สอง ครั้งก่อนนะ โดยวิธีการ chain ถ้าเป็นทีมที่ไม่มีแอสตาเหยาส่วนใหญ่ตอนที่มอนล้มจะสามารถ chain attack ได้สูงสุดที่ สี่ ครั้ง โดยขั้นตอนก็คือหลังจากล้มมอนด้วยตัวละครอื่นแล้ว ก็ให้เริ่มด้วย Evelyn จะเป็นการ chain ครั้งที่ หนึ่ง ต่อมาก็กด cancel แล้วกดชาร์จโจมตีเพื่อใช้ stack ของ Evelyn ในการ chain ครั้งที่ สอง โดยในระหว่างที่ Evelyn กำลัง chain ครั้งที่ สอง อยู่ ก็ให้สลับลูซี่มากด skill EX เพื่อต่อ buff เอ ที เค แล้วทำให้เข้าสู่การ chain attack อีกรอบ แล้ว Evelyn ก็จะสามารถ chain ครั้งที่ สาม ต่อได้ ต่อมาก็ให้เรากดชาร์จโจมตีเพื่อเติม stack หนึ่งครั้ง โดยระหว่างที่เรากำลังชาร์จโจมตี เราสามารถกดท่าไม้ตายเพื่อ skip แอนิเมชันได้ หลังจากนั้นเราก็จะได้มาอีกหนึ่ง stack พอเราใช้ท่าไม้ตายเสร็จก็ชาร์จโจมตีอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ stack เต็ม แล้วก็กดชาร์จโจมตีเพื่อใช้ stack ในการเข้า chain attack รอบที่ สี่ ส่วนใหญ่ทีมที่ไม่ใส่แอสตาเหยาก็จะมีวิธีเล่นประมาณนี้ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าหากคุณมีแอสตาเหยาคุณสามารถทำให้ Evelyn chain attack ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง กลายเป็นสูงสุด ห้า ครั้งในตอนที่มอนล้มอยู่ โดยในรอบที่ Evelyn กำลัง chain ครั้งที่ สี่ ให้สลับมาแอสตาเหยาแล้วกดท่าไม้ตาย จากนั้นก็กดกลับไปที่ Evelyn ก็จะเป็นการ chain ครั้งที่ ห้า จริง ๆ การมีแอสตาเหยาเราสามารถทำให้ Evelyn chain ไปถึงครั้งที่ หก ได้ แต่ว่าหลังจากครั้งที่ ห้า มอนมันลุกจากการโดน stun แล้ว ฉะนั้น damage ของครั้งที่ หก จะหายไปค่อนข้างเยอะ ผมเลยมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง chain ไปถึงครั้งที่ หก ก็ได้ ที่ผมไม่มี footage ให้ดูเพราะ หนึ่ง ผมไม่มี lighter สอง มันทำยากครับ ลิงไม่ไหว ขออยู่ที่ ห้ารอบละกัน ความเห็นส่วนตัวสำหรับ Evelyn เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งและเล่นสนุกเลยครับ มีการ cancel chain ไปมาสลับไปตัวนู้นบ้างสลับไปตัวนี้บ้างทำให้การเล่นดูมี moveset ที่ค่อนข้างหลากหลาย ผมมองว่าเป็นตัวละครที่โอเคเลยครับ ไม่ได้เล่นยากเกินไป ทีมงบน้อยก็เล่นได้ ถ้ามีแอสตาเหยาก็เล่นดีจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละคร Evelyn นี่เป็นคลิปยาวคลิปแรกในช่องผมเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาตอบนะ สุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับ นี่คือการขายก่อนจะสายเกินไป แล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป